เป็นหุ้นแล้วก็ ทีเฟกฮะ
ชอบเล่นแบบไหน
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสวิงนะไอ้สวิงอ่ะซะส่วนใหญ่ก็คือแบบซื้อจุดที่มันย่อผมไม่ค่อยได้เล่นเบรกไง อาจารย์ติครับ แล้วก็พี่เหว่ง
ทำไมจึงชอบสองท่านเนี่ย
ก็สไตล์ของพี่เหว่งเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า หน้างานเลยแล้วก็ศึกษาแบบ จาก ทฤษฎีที่เขาเป็นแบบประมาณว่าประสบการณ์ของพี่เหว่งเขาเองเลยครับ ส่วนอาจารย์ตีเนี่ยคือผมอ่านหนังสือเขามาแล้วก็เขาเก่งมากๆเลยฮะเขาเริ่มเล่นจากแบบว่าใช้โปรแกรม Excel อะไรอย่างเงี้ย อืมผมก็เลยชื่นชอบเขามาก พี่ๆที่เป็นสมาชิกด้วยกันบ้างครับเพราะว่าแบบเข้ามาแค่ไม่กี่วันนะ เขาก็ดู friendly ดูรู้จักเราแล้วก็มันคุยกันถูกคอพี่ อืมแบบเรื่องเดียวกันไงสนใจเรื่องเดียวกันแล้วก็เล่นปิงปองฮะ แล้วก็ ไปพวกทานข้าวกับพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นปิงปองอะแหละ <laughs> ผมว่า SPTR เนี่ยมันความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวมากกว่าครับ ก็สำหรับนักลงทุนที่ ผมว่ามันมีหลายคนนะที่แบบว่ายังเทรดแล้วก็ได้ได้เสียเสียคืออาจจะมองว่าตัวเองเป็นกำไรนะผมมองว่ามัน มันยังไม่แบบระยะยาวอะที่เนี่ยเขามีโค้ชที่แบบว่าประสบการณ์แบบของจริงฮะคือแบบ ของจริงแน่นอนหลายท่านนะพร้อมที่จะมาแชร์ความรู้ แล้วก็มันไม่ได้ กดดันอย่างที่ใครบางคนคิดว่าแบบว่ามาแบบว่าเกรงอะไรอย่างเงี้ยคือโค้ชทุกคนใจดีมาก แล้วก็ให้อย่างเต็มที่เลย